สวัสดีครับ YouTube พบกับ ทำหน้าดีๆหน่อยอ้วน <laughs> สวัสดีครับ YouTube พบกับคุณว่าจอยนะครับ วันนี้อยู่กับ
พี่เจมส์
พี่เจมส์วันนี้พี่เจมส์ จะเขาเรียกว่าอะไรกระดีกระดา มีความสุขหน่อยนะผู้ชมนะ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่เจมส์นะครับ พี่เจมส์อายุครบ
18 ปี
18 ขวดแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนให้ดูนี้ก่อนผู้ชม เดี๋ยวให้ดูมุมไกลนะ วันเกิดพี่เจมส์นะครับ ผมก็เลยเตรียม ไอ้นี่ไว้แล้ว ภาชนะไว้แล้วนะผู้ชมนะ มีภาชนะนะครับ มีออกซิเจน แล้วก็มีตัวกรองแบบใช้กับออกซิเจนนะครับ เดินไปแล้วนะ เสียงจะน่ารำคาญนิดนึงนะผู้ชมนะ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายกันสดๆเลย แล้วก็เดี๋ยวรอให้ผู้ชมอัปเดต ผู้ชมลองรอดูแล้วกันว่าเราจะทำอะไรกันนะครับพ่อลูกนะ แต่ว่าเตรียม ภาชนะไว้แล้ว ไม่รู้เอาไว้ทำไมเหมือนกันนะผู้ชมนะ ใครที่รู้ใคร <laughs> ก็ต้องรู้แล้วว่าเจมส์
ครับ
เนาะเห็นขนาดนี้ก็ต้องรู้แล้วว่ากักโรคเปล่าวะ ให้ทายแล้วกันให้ทายแล้วกันว่าเราจะมากักโรคอะไรนะครับ1สุนัข2 แมว3ปลานะครับอ่ะผู้ชมลองคอมเมนต์
แมว
<laughs> ผู้ชมคอมเมนต์มาบอกซิว่า <coughs> พี่เจมส์จะ กักโรคอะไร 1หมา
หมา หมา
2แมว
แมว
3ปลานะครับคอมเมนต์เลยนะครับ1 2หรือ3นะผู้ชมนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะว่าในบ่อนี้มันจะเป็นอะไรนะครับแล้วอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนะพี่เจมส์ ผู้ชมที่อยาก อวยพรพี่เจมส์นะครับหลายๆคนเห็นพี่เจมส์มาตั้งแต่แบบเป็นเด็กน้อยอยู่นะฮะจนตอนนี้ดูผู้ชม เป็นบ่าวแล้วนะผู้ชมนะเดี๋ยวให้ดูอะไรด้วย <laughs> ฮึบ ผู้ชมอายุ18ปี ผู้ชมชอบอะไร แล้วดูพี่เจมส์ <laughs> เก็บคืนเลยลูก <laughs> นะครับสิ่งที่พี่เจมส์ชอบก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะผู้ชมนะ แต่ว่าไม่มีการไปแว้นรถแน่นอนนะครับ <laughs> หรือแอบมีวะ
เปล่า
<laughs> เอาทำไมเปล่าแบบเสียงสูง โอเคผู้ชมบ๊ายบายเจอกันเดี๋ยวถ่ายหน้าตัวเองหน่อยแป๊บนึง นิ่ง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 ไม่รู้ติดหรือเปล่านะ อึ๊บ พี่เจมส์บ๊ายบายครับ ถ่าเบิ่งเด้อผู้ชมเด้อถ่าเบิ่งเด้อ